สวัสดีครับ ผมลิ้มบักเอี่ยมชินิพ่อตั้งให้มาอีกแล้วครับท่าน ตอนนี้เวลาห้าทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ เรามาไหว้เทพเจ้าโชคลาภกันนะครับ ด้านหลังผมนั้นนิดบัวแก้วสกลนครภูพานมาอีกแล้วครับท่าน นี่เลยครับ นิดบัวแก้วสกลนครภูพาน แล้วก็พี่สาวนิดบัวแก้วนะครับ พี่แดงบัวแก้วสกลนครภูพานเช่นกันนะครับ ดูนะครับดูนะครับ อ่าเป็นพี่สีนะครับพี่สี วันนี้มาไหว้ไฉ่ซิงเอี๊ยะนะครับ เทพเจ้าโชคลาภ รวยๆทุกท่านเฮงๆทุกคนสุขภาพแข็งแรง เช่นเคยครับ แล้วพบกันนะครับ ผมลิ้มบักเอี่ยมชินิพ่อตั้งให้นะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ รวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับ